ชวบแฮปแฮปสวัสดีสวีดัสเพื่อนๆยามเย็นนะครับ วันนี้มีรถน่ารักน่ารักนะครับตะมุตะมีเนี่ยมาฝากกันนะฮะอยู่น้องนิวครับ
สวัสดีครับพี่
สถานที่ตั้งอยู่ไหนครับ
อยู่ถนนเลียบทางด่วนพี่หลังรถอยู่อยู่กับโรเวสองร้อยใกล้ๆกันครับ
เข้าประชาอุทิศได้สุขสวัสดิ์ได้
ได้ครับพี่ ได้ครับ
นะครับเข้าเส้นทะเลได้ เข้าได้หลายทางเลยนะประชาอุทิศได้ด้วยนะครับอ่ะโอเคนะครับผม วันนี้นะเพื่อนๆนะนะครับ เคยเห็นกันหรือเปล่าเอ่ยนะครับวันนี้เรามีเป็นเกียร์นะนะครับ ส่วนใหญ่จะเห็นแต่คาร์นิวัลที่เป็นรถตู้
ใช่ครับ
นะครับมีรถเก๋งด้วย คันนี้เป็น Gen สามนะครับนะครับจริงๆมีทั้งหมดสี่ Gen นะครับผม คันนี้เป็น Gen สามนะครับ เป็น Kia RIO นะครับ ผมออกเสียงถูกไหมน่าจะใช่เนอะเป็น Kia RIO ครับ เป็นแฮชแบ็กห้าประตูด้วย คันนี้เป็นปี สองพันสิบหก นะฮะ รถสวยนะครับ คันนี้นี่ถ้าจะเป็นรถมือแรกเลยนะจ๊ะ แล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมน้องนิว เก้าหมื่น โลเพื่อนๆ สวยมากๆครับ จอดเนี่ยแทบไม่ได้ใช้เลยนะฮะ รถถือว่าสวยงามนะ เนี่ยทรงเนี่ยผมชอบท้ายมากเลยเพื่อนๆ เนี่ยครับ ยังไม่หมดเท่านี้นะเพื่อนๆนะ เป็น push start ด้วยนะครับผมนะครับ แล้วก็รถเดิมสีเดิมเล่มเดิมไม่เคยติดแก๊สด้วยนะ ผู้ชายนี่สวยอะจริง น้องนิวดูดิ แม่
รถลูกสนุกพี่
เงาแวบๆ เพื่อนๆ สวยจริงๆนะครับ แล้วลืมบอกไปนะจ๊ะ ล้อแม็กใหม่เนี่ย ยางเป็น Yokohama ด้วยนะครับ ให้ไปด้วยเลยไม่มีปัญหานะครับ ภายในเป็น push start ด้วยนะครับ ระบบไฟฟ้าเนี่ยแทบจะครบครันเลยนะครับผม นี่ฮะมาดูโฉมหน้าสักครั้งหนึ่ง สวยจริงๆ เพื่อนๆ ภาษีเท่าไหร่นะหกเก้าด้วย ดูซะก่อน เนี่ยครับ รถที่สวยมากนะตรงของหลังคานะครับ คิ้วมือเปิดประตูนะครับหูกระจกมีไฟด้วยนะครับ ที่สำคัญเนี่ย ตัวนี้เป็น keyless ด้วยนะครับ นะครับ แป๊บนึงน้องนิวครับ เดี๋ยวมาเปิดประตูให้ดูนิดนึง กุญแจ keyless ก็คือกุญแจแบบเป็นชิปโทนิกนะฮะ สามารถปิดเปิดประตูโดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจนะครับ ตอนนี้เปิดได้ไหม อ่า พอเราลงจากรถปุ๊บไปซื้อของนะครับ แล้วก็แตะเบาๆ นี่ ล็อกเรียบร้อย ซื้อของกลับมาปุ๊บ มาถึงก็แตะอีกทีหนึ่ง แล้วก็เปิดได้เลยนะจ๊ะเพื่อนๆนะครับมาดูพร้อมกันน้องนิวสตาร์ทรถพี่ดูนิดนึงนะครับแผงประตูสวยสะอาดนะครับเดี๋ยวค่อยเปิดประตูฝั่งนู้นก็ได้นะครับ
ช่วยกันนะครับ
อันนี้นึงฮะน้องนิวก็นะครับแตะที่เบรกนะครับนี่เป็น push start เพื่อนๆ รถสวยสะอาดนะครับ แผงประตูนะครับ สวยสะอาดมากๆนะครับซื้อกระจกแล้วกระจกปรับข้างไฟฟ้าด้วยนี่ฮะรถมีสันล็อกใช้งานได้ปกติเดี๋ยวมอ เบาะหนังนี่เป็นลายของเขาเลยนะครับ นี่ฮะ แถบสปอร์ตนิดๆนะครับ มีแถบสีเทาด้วยสวยๆ สติกเกอร์เข้าบีควิกด้วยเพื่อนๆนะครับ เอามาดูพร้อมกันครับ Amazing ตรงนี้เพื่อนๆ พวงมาลัยสวยสะอาดมากนะ เอ บี เอส Airbag คู่ด้วยนะครับนะครับเราสามารถปรับโทนตรงนี้ได้ แล้วก็ปรับ volume ได้นะครับ รับโทรศัพท์ได้ด้วย ที่สำคัญ เก้าหมื่น โลเพื่อนๆ รถแทบจอดเจ็บคอเหมือนกัน คอนโซลสวย เห็นไหมฮะ
มี paddle shift แล้วด้ว
นี่ครับผมเป็น paddle shift ด้วยนะครับ สามารถปรับแบบเป็น manual ได้ด้วยนะครับคอนโซลสวยจริงๆนะครับ มีอะไรอีกไหมนะครับ แล้วก็ไฟส่องแผนที่นะครับ สวยงามใช้งานได้หมดทุกอันเลย ไปไปฝั่งนู้นกัน แผงประตูข้างสวยสะอาดนะครับ สวยสะอาดจริงๆนะครับ ซอกมุมประตูเดิมนะครับ แล้วก็คอนโซลคอนโซลเรียบร้อยนะครับ นี่ฮะแอร์แบ็กที่บอกเพื่อนๆนะ สวยจริงๆอ่ะ ดูเลยฮะ แสนกว่าบาทปี สิบหก เพื่อนๆเอ๋ยนะครับ ดูเลยฮะ ลายบงลายเบาะนี่คือเดิมสวยสะอาดเลยนะเพื่อนๆนะ ไปดูสองแถวกันนะครับ ประตูนี่คือบึกบึนนะทุกบานเลยนะครับนะครับ สวยจริงๆเพื่อนๆดูดิฮะเนี่ยครับเบาะ แสนกว่าบาทอ่ะเห็นบอกพับได้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับ ขอดูท้ายสักนิดได้ไหม
ผมก็คิดว่ามีพันนักแขน
มีไหมพนักแขนไม่มีอะฮะ
ใช่พี่ก็เมื่อกี้เอามือดึงอยู่แต่เขาเป็นชิ้นเดียวกัน
อ้าวเหรอโอเคขอดูท้ายสักนิดนึงพี่ชอบบ้านท้ายเขามากดูดิ สวยเนาะ
งอนเลย
งอนเลย ดูความเดิมเพื่อน บอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยสองตัวนี้สามารถพับลงไปได้นะตัวนี้สามารถถอดจากที่เกี่ยวลงมาได้นะครับถอดจากที่เกี่ยวก็มาวางตรงนี้เพื่อวางของได้ นะครับยางอะไหล่เป็นไงโอ้โหนี่แทบไม่ได้ใช้เลยมั้งเนี่ย อือหือตาย
ครบหมด
โอ้โหแม่แรงพ่อแรงอ่ะไปห้องเครื่องดีกว่านะครับ
เดี๋ยวดูเบาะก่อนไหมพี่
ทำได้ไหมอ่ะสักนิดสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่ง จะเย็นละสักนิดหนึ่ง ดึงด้านข้างนะครับอ๋อดึงตัวนี้นะทุบ แล้วก็ผลักลงไปง่ายๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ดีใช่
เสร็จปุ๊บแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะได้เพิ่มพื้นที่ก็ยกตัวนี้ออกได้ใช่ไหมน้องนิว
ใช่ครับพี่ตัวนี้ก็สามารถยกออกได้นี่ครับ
อ๋อพอยกออกปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆดูดิฮะ
ล็อก ก็จะได้พื้นที่
เพิ่มพื้นที่อย่าง มากมายอ่ะไปห้องเครื่องดีกว่า นี่รถดับปะเนี่ยหรือไง
สตาร์ทอยู่พี่เนี่ย
โอ้นี่เงียบมากเลยเพื่อนๆอ๋อสตาร์ทเออจริงด้วยเนี่ยเนี่ยครับดูคิ้วดิฮะ ในเล่มนี้แทบจะมือแรกนะภาษีหกเก้าด้วยนะครับ ใช้อย่างปีหน้าน่าใช้จริงเล็กกระมุตะมิด้วยนะครับ ดูห้องเครื่องซะก่อนเพื่อน เครื่องสวยนะครับเดินนิ่งมากๆนะครับ ดูสติกเกอร์ยังอยู่ นะครับด้านหลังเครื่องสวยสะอาด โอ้โหเพื่อนๆนะครับเป็นนวัตกรรมจากเกาหลีนะเพื่อนๆนะมาน้องนิวสักรอบหนึ่งได้ไหม นะครับเดี๋ยวน้องนิวขับไปปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมารับพี่ด้วยพี่อยากจะนั่งไปนิดนึงคันที่ผมขับเองเพื่อนๆรถสวยจริงๆนะครับแล้วขับดีมากนะครับ นะครับนุ่มนวลนะครับแล้วแอบบึกบึนนิดๆนะฮะไม่ได้เบานะขับแบบสนุกอะฮะ เพื่อนๆเอ๋ยดูดิฮะ โอ้โห Kia Rio ครับสวยๆปีสิบหกเพื่อนๆแสนกว่าบาท ขับดีจริงๆ นะฮะเดี๋ยวมาดูขากลับกันนะครับว่า feel จะเป็นไงบ้างเดี๋ยวผมนั่งให้ดูโฉบเฉี่ยวน่าใช้อย่างมากๆเดี๋ยวพี่พีนะครับจะนั่งให้ดูรอบหนึ่งนะจ๊ะ เอฟ ซี บอกหน่อย ขับสนุกฮะผมขับมาแล้วนะครับผมขับมาแล้วคันนี้ ครับ สักนิดหนึ่ง คันนี้พี่บอกเลยว่าพี่ขับเองนะครับ สภาพดีอ่ะ โอ้ feel ได้นะเนี่ย แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ นะครับแล้วก็ล้อแม็กเป็นสิบเจ็ดนิ้วนะครับยางโยโกด้วยนะครับผม feel ได้จริง
ช่วงล่างนุ่มนวลมาก
ก็ถือว่าโอเคเลยแหละนะครับ ครับเดี๋ยวเลี้ยวเร็วนิดนึงแล้วก็ใช้ความเร็วนิดนึงเพื่อนๆ ถือว่าอัตราเร่งดีมากนะ เนี่ยฮะโอ้โห kick down เลยนะ โอเคครับน้องนิว ใช้ได้นี่ขนาดเป็นรถแฮชแบ็กนะ
ใช่ครับ
ยังขับ feel เหมือนกับรถ เอส ยู วี เหมือนกัน
ใช่พี่ระบบเบรกช่วงล่างเขาแน่นมาก
นะครับ เนี่ยข้างล่างจะมืดไปนิดนึงนะฮะแต่มองเห็นอยู่นะครับฟิล์มเฟิร์มก็โอเคนะ นะครับอุ้ยขอบคุณมาก <laughs> ฟิล์มก็ถือว่า ทำให้ ร่มเหมือนกันนะไม่ร้อนมากนะครับ โซนสวยนะครับแล้วก็พวงมาลัยเรียบร้อยขนาดน้องนิวตัวใหญ่ๆนะยังนั่งดูเหมือนไม่อึดอัดเลยเนาะ
สบาย เหลือเยอะพี่
หัวก็ไม่โดนด้วยนะครับ คันนี้บอกเลยว่าแหลมแหววจริงๆนะฮะเดี๋ยวจอดตรงนี้ให้น้องนิวครับ นะครับ โอเคขอบคุณมากนะหนึ่งรอบที่โอเคเลยนะครับ มีฟอนที่อีกคันนึงเดี๋ยวฝากพี่ด้วยนะครับ อื้อหือ ผมเข้าไปเหมือนอยู่คนละโลกเลย <laughs> สวยจริงๆมาเพื่อนๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผม มาแล้วจ้ะ มาแล้วจ้ะเพื่อนๆนะครับ Kia RIO นะ แม่อย่างสวยจริงๆนะครับ แหลมแหววเลยทีเดียวเชียวคันนี้ไม่แพงด้วยนะครับ พี่พีเปิดราคาแค่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองเพื่อนๆมารับไปใช้เลยนะครับ เก้าหมื่น โลเพื่อนๆล้อแม็กแล้วก็ยางใหม่โยโกด้วยนะครับแล้วเป็น push start ด้วยนะครับปีสูงด้วยสีดำเดิมเล่มเดิมนะครับเครื่องเดิมด้วยนะครับเล่มทะเบียนก็เดิมรถสวยจริงๆนะครับนะครับ เอฟ ซี อ่ะเราไปใช้กันนะครับเป็นแฮชแบ็กด้วยนะครับซื้อของง่ายด้วยนะครับผมแล้วก็ขับขี่ดีด้วยนะครับไม่ใช่อีโคคาร์นะก็จะวิ่งแล้วก็รู้สึกว่า feel จะได้อยู่เหมือนกันนะครับผมอ่ะฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผมชื่อช่อง พี พี แล้วก็ดู Channel นะในช่อง YouTube นะครับแล้วก็ TikTok แล้วก็อีกหลายๆช่องชื่อเดียวกันหมดเลยนะจ๊ะเป็นกำลังใจพวกเรานะครับเราจะได้ผลิตรถสวยๆดีๆถูกๆมาฝาก เอฟ ซี กันนะจ๊ะวันนี้พี่พี่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ